สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวน้ำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในหน้าจอหน้ากล้องอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆ พี่น้องเอ๋ย สาวน้ำนั่นได้เห็นคลิปพี่น้องเอ๋ย ได้เลื่อนโทรศัพท์แล้วไปเห็นคลิปหนุ่มลาวคนหนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็น่าจะมีอายุแน่หั้นแหละพี่น้อง เพิ่นได้ออกมาจัดอันดับสามประเทศพี่น้องเอ๋ย ก็คือมีอยู่ประเทศเวียดนาม แล้วก็ลาว แล้วก็ไทย เพิ่นได้จัดอันดับว่าประเทศใดในสามประเทศนี้รวย แล้วก็ประเทศใดจนพี่น้อง เพิ่นก็น่าสิ สาวน้ำว่าเพิ่นก็การศึกษานี่ก็จะเป็นสิ่งที่มีผลคือกันนะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอะไร เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งคลิปลุงคนนี้ไปนำกันเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นจัดอันดับแบบใดแน่ นี่เดี๋ยวเฮามารับชมรับฟังพี่น้อง
หนึ่ง จัดประเภทว่าเงินเนาะ ระหว่างสามประเทศเนาะ คือว่าหนึ่งลาว สองไทย สามเวียดนาม ว่าจัดอันดับผู้ใดสิมีเงินหลายกว่ากันเนาะ ข้อยมาเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้นะ คันว่าประเภทหลายกว่าหมู่นะ แม่นว่าประเภทหนึ่งก็แม่นว่าเวียดนามมีเงินหลายกว่าหมู่ ระหว่างสามประเทศนี่นะ แล้วก็ย้อนมาอันที่สองนี่เนาะ ก็แม่นลาว อันที่สามมันผู้ใดเงินน้อยแม่นว่าไทยเด้อ ให้เจ้าเบิ่งโลด เจ้าสังเกตเบิ่งสินค้าอยู่บ้านเขานะ ตัวอย่างน้ำมันเนาะ ลิตรหนึ่ง 20 30 บาท 40 บาทก็โอกอากโวยวายแล้วได้ เห็นบ่ บัดนี้ลาวเฮานี่น้ำมันลิตรหนึ่งนี่ 26 27 พันก็สำบาย ใช้ไปโลด เฮ็ด นั่นข้อยมันยังมาจัดว่าลาวเฮานี่ก็มันมีเงินหลายอะนะ ไทยอะมันมีเงินน้อย 30 บาทก็มันยันหมดเงินน่ะนะ ถ้ามันมีหลาย ลิตรละพัน 2,000 ซื้อไปโลด ในนั้นหลายนั่นเนาะ คือจังหวัดนี้เรามาจัดอันดับให้เบิ่งมื้อนี้นะ คือจังหวัดตอนนี้แหละ
นี่แหละครับพี่น้องครับ การศึกษานี่มันสำคัญมากสำหรับพวก
พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เบิ่งคลิปลุงคนนี้เพิ่นเว้าหั้นนะพี่น้องว่า อันเพิ่นเลยจัดอันดับพี่น้อง แต่ว่าสาวน้ำว่าลุงคนนี้นะ เพิ่นก็น่าสิ การศึกษานี่ก็สิบ่ค่อยฮู้ปานใดหั้นนะพี่น้อง สาวน้ำว่าเพิ่นไปอยู่มุมใด อันของประเทศลาว หรือว่าเพิ่นอยู่แต่ป่าแต่ดงบ่ เพิ่นแบบว่าบ่ทันออกมาเห็น อันเรื่องราว หรือว่าบ่ได้เบิ่งคลิปเบิ่งข่าวบ่เนาะพี่น้อง หรือว่าแนวใดเพิ่นจั่งได้มาจัดอันดับออกมาแบบนี้หั้นนะ แบบว่าเพิ่นจัดอันดับมานี่ก็มีอยู่สามประเทศพี่น้องเอ้ย ตามที่ประเทศที่มีเงินหลายหรือว่ารวยนี่ จะเป็นประเทศ อัน เวียดนามพี่น้อง เป็นประเทศที่มีเงินหลาย เพราะว่าเวลาเพิ่นไปซื้อเครื่องซื้อของบัดนี้นะ เพิ่นก็จะใช้เงินหลายประมาณนี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยจัดให้อยู่อันดับที่หนึ่ง อันดับหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็จัดให้เป็นอันดับที่หนึ่งที่มีเงินหลายแล้วก็ประเทศที่รวย อันดับที่สองนี่พี่น้องก็จะเป็นอันของประเทศลาว <laughs> เป็นประเทศลาวเป็นอันดับที่สองที่รวย ประเทศลาวนี่ก็ เป็นประเทศที่สองและอันดับที่สามพี่น้องเป็นประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่จนเพิ่นว่า เป็นประเทศที่จน จนแบบใดก็คือแบบว่าอันก็คือซื้อน้ำมันเพิ่นว่า ลิตรละ30กว่าบาท คนไทยก็พากันโวยวายใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย เงินแค่ ซื้อน้ำมันแค่30บาทก็พากันโวยวายแล้วหั้นนะ มีเสียงปากหลายๆคนว่ามันแพง แต่ว่าอยู่ลาวนี่ ลิตรละ อัน40 50พันกีบ ก็ยังบ่มีไผว่า บ่มีไผออกมาโวยวาย หั้นนะพี่น้อง ก็คือว่าลาวคนนี้เพิ่นก็เลยจัดอันดับออกมา ทั้งสามประเทศเลยพี่น้องเอ้ยประเทศไทยนี่ <laughs> เป็นประเทศที่จน <laughs> เป็นประเทศที่จนพี่น้องเอ้ยโอ้สานามว่า ลุงคนนี้นี่แล้วก็ อาจจะเว้าหลิ้นบ่หรือว่าเว้าคอนเทนต์บ่ หรือว่าเว้าไปด้วยความที่คิดอยากเว้าแล้วออกมาเว้าหั้นนะพี่น้อง สาหนามก็ว่าออกคลิปแล้วแล้วก็อัดมาแค่คลิปสั้นๆแล้วก็แค่มาจัดอันดับสามประเทศพี่น้องเอ้ย ลุงแล้วนาสิบ่ได้เบิ่งข่าวสาหนามว่าหรือว่า อันติดตาม เรื่องราวบ้านเมือง แล้วเราก็เลยอาจจะบ่ฮู้หั้นนะพี่น้องแต่การศึกษานี่มันก็มีผลได้พี่น้องเอ้ยการที่เฮาศึกษานี่ ก็เฮ็ดให้เฮาน่ะ <coughs> เรียนรู้แล้วก็ อ่านออกหั้นนะพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดแนวใดสถานการณ์บ้านเมือง จังซี่นะพี่น้องก็ถือว่าอีกอันหนึ่งที่จะ สนามออกมาเว้าหั้นแหละเพราะว่าได้เห็นคลิปลุงเพิ่นก็ออกมาเว้า แล้วถ้าว่าลุงคนนี้นี่เพิ่น ได้เบิ่งข่าวหั้นนะพี่น้อง ได้เบิ่งสถานการณ์นะเพิ่นก็น่าจะบ่ออกมาเว้าแบบนี้ดอกพี่น้องเอ้ยว่าก็ตามที่ละลุงคนนี้เว้านี่ว่าลาวเฮานี่ติดอันดับสองที่ แบบว่า มีเงินว่าซั่นซะพี่น้องก็น่าสิแม่นความเล่าเพราะว่า อันเงินลาวเฮาน่ะมันเฟ้อเด้พี่น้อง นี่สมมุติว่า1,000 บาทนี่ ไปแลกไปเป็นเงินกีบนี่ก็ถืออยู่600,000กว่ากีบ600,000กว่าแสนกีบแล้ว แล้วเลยก็เฮ็ดให้เราน่ะ คิดว่าลาวน่ะรวย เพราะว่าเวลาไปใส่ซอยของสิ่งในตลาดตะเลนี่จะใส่เป็นเงินกีบแล้วก็ใส่หลายหั้นนะพี่น้องใส่หลายใบหั้นนะ อันแต่ว่าเราก็บ่ฮู้ว่าการใส่หลายใบใส่น้อยหรือใส่หลายหั้นนะแล้วก็บ่ฮู้ว่าอันใดมันแข็งค่ากว่ากันหั้นนะสนามในมุมมองสนามคิดแบบนี้ คิดว่าไปตลาดไปใส่ตลาดโอ้ไปซื้อของในตลาดก่อนสมมุติว่าราคา50,000 60,000กีบจังซี่นะถ้าเป็นเงินใบ10,000ก็หาใบผู้ใดพี่น้องเอ้ย มันก็ได้ใส่จ่ายหลายหั้นนะสมมุติว่า เงินไทยนี่100 บาทนี่ แล้วลองเอามาแตกเป็นเงินลาวรู้เลย60กว่าพัน60กว่าพุ่นน่ะพี่น้องแล้วมันหลายหั้นนะพี่น้องมันหลายเลยเฮ็ดให้เราคิดว่า เงินตัวหลายๆเลยมันผู้นั้นรวย หั้นนะพี่น้องแต่แล้วก็ บ่แยกออกว่าตัวใดมันแข็งค่ากว่ากัน หรือมันอ่อนค่าหั้นนะ ก็ตามมุมมองสนามคิดได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ถ้าเราเลยเบิ่งข่าวหรือว่าเรื่องราวต่างๆนี่เราก็อาจจะฮู้เนาะ คือหลายๆคนนี่ อันเบิ่งคนเราเนี่ยก็น่าจะ สติเราเนี่ยก็น่าจะ <laughs> บ่ค่อยเต็มร้อยเพราะมันไดเนาะพี่น้องตามเบิ่งเราเว้าหั้นนะแบบเราก็เว้าไป หัวไป ตามภาษาเราแบบว่าเว้าออกมาโดยที่บ่คิด เบิ่งหั้นนะพี่น้องคิดได้แล้วเว้าหั้นนะพี่น้องว่าคิดเว้าแล้วบ่ได้ทบทวนคืนดังว่า ผลตามมามันสิเป็นแนวใดหั้นนะ แล้วเว้าแบบนี้ก็มันก็มีผลกระทบ หม้องใดหม้องว่าแล้วเว้านะมันแบบบ่ค่อยถูกปานใดเนาะพี่น้องว่า ประเทศใดเงินหลายแล้วประเทศนั้นจะรวย ก็ในอีกมุมมองหนึ่งก็ถ้าเงินหลายแต่ว่ามันอ่อนค่า มันก็บ่ค่อย มีผลดอกพี่น้องเอ้ย คือไทยนี่ คนลาวเรานี่ก็พากันแห่เข้าประเทศไทยอยากได้เงินไทย ก็หลายพี่น้องเพราะอยากได้เงินไทยเพราะเงินของไทยนั้นเป็นเงินที่แข็งค่า อันคนลาวเรานี่หลายๆคนก็อยากเก็บเงินก็อยากเก็บเป็นเงินบาทพี่น้องเอ้ยบ่มีไผหรอกสิอยากเก็บเป็นเงินกีบ เพราะว่าเงินลาวเรามันอ่อนค่าหลายพี่น้องเอ้ย แบบว่าไปซื้อของซื้อสิ่งนี่ก็ได้หอบไปเป็นกำๆ ไปตลาดย่างตลาดนี่เงิน1,000 บาทไปแตกออกมาก็ได้เป็นกำหั้นนะพี่น้องแต่ว่ามันอ่อนค่าแล้ว อัน เฮ็ดให้ชาวลาวเรานี่พากันแห่อยากเก็บเป็นเงินบาทไทย อันลุงคนนี้เราคิดว่าไทยจนที่สุด <laughs> ไทยเป็นประเทศที่จนเพิ่นว่า โอ้ ลุงเอ้ยเจ้าน่าจะบ่ได้เบิ่งเรื่องลาวหรือว่าข่าวข่าวเนาะถ้าได้เบิ่งแล้วอาจจะหูหรือว่าเราอาจจะเห็นหั้นนะ อันสาวน้ำกา เห็นคลิปลุงคนนี้แล้วก็เลยอยากออกมาเว้าใน ฐานะคนลาวคนหนึงพี่น้องเอ้ย กะประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เจริญเฮ็ดให้คนลาวเนี่ยอยากเข้าไปอยู่ในประเทศไทยกันหลายพี่น้องเอ้ยอยาก อยู่ในประเทศไทยและลางคนก็อยากไล่สัญชาติไทยพุ่นแหละ มันจังสิสะดวกสบายในการใช้ชีวิตหรือว่าการ ดำรงชีวิตมันก็ง่ายอยู่พุ่นหั้นนะพี่น้อง อันแต่ว่า เราก็ว่าประเทศเวียดนามน่ะรวย อู้เนาะ ก็เราเว้าในใดก็อย่าเล่าเนาะพี่น้องเพราะว่าเราก็อาจจะเว้า ด้วยความที่บ่ได้คิดแน่แล้วก็เว้า ทันใดและทันเว้าหั้นนะพี่น้อง ก็ สาวน้ำเองก็บ่ได้ว่าเราใดเพราะเราก็มาจัดอันดับตามความคิดของเราเองพี่น้องเอ้ยตามความคิดไผมัน เพราะว่าแต่ละคนมันก็คิดบ่คือกันแล้วก็มุมมองมันก็แตกต่างกันไปหั้นนะสิให้คิดคือกันช่างคือกัน แต่ว่ามุมมองแต่ละมุมมองโหว่ามันสิคิดแนวใดแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องบางคนก็ว่าอันประเทศ อันนั้นรวยอันนี้รวยแต่สนามว่าประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งแล้วสำหรับสนามนะเป็นประเทศที่น่าอยู่แล้วก็เงินก็แข็งค่า แล้วก็หลายๆคนบ่ว่าสิเป็นลาวหรือว่าเวียดนามหรือหลายๆคนสนามก็คิดว่า ทั้งหลายๆคนก็อยากเข้าไปอยู่ในประเทศไทยหั้นแหละได้ไปอยู่พุ่นแล้วก็ อันอยากใช้ชีวิตอยู่พุ่นนะมันง่ายเด้พี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศไทยนะว่าสิการไปการมาว่าสิเป็นถนนหนทางสินะพี่น้องโอ้แหลกกระซองตาในเด้อพี่น้องถนนหนทางหรือว่าการ ไปมาก็สะดวกสบายพี่น้องการกินการใส่ก็สะดวกสบายกว่าทั้งเฮาหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องโอเคสนามก็ไหลมาเบิ่งคลิปลุงคนนี้แล้วก็ พิจารณาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าประเทศไร้รวยประเทศไร้จนก็ อันก็น่าจะฮู้ๆกันเนาะพี่น้องบ่เว้าหลายหั้นนะพี่น้องจังได๋กับสนามเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้องเอ้ยแหลดซองตาจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสนามคือเก่าพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องโอเคสบายดี